ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผมโอเคนะผมวันนี้ก็จะมาให้ดูผลลัพธ์นะผมก็คือคลิปก่อนหน้านั้นก็คือผมได้ทำการโปรโมทคลิปอะไรนะ TikTok ใช่ไหมครับผมนี่ก็คือคลิปนี้ผม2โปรโมท TikTok แบบไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะผมก็คือคลิปนี้บอกเลยว่า2ละเอียดมากนะผมแล้วผมจะมาให้ดูนะผม ตอนที่ผมโปรโมทคลิปเนี้ย ผมโปรโมทคลิปอะไร โปรโมทไปเท่าไหร่แล้วได้ตังค์เท่าไหร่แบบนี้ผมโอเคไปดูกันเลยครับผมอันดับแรกนะผมก็ไปที่ TikTok ของเราครับผม จากนั้นครับผมนี่ คลิปที่ผมได้โปรโมทก็คือคลิปนี้ครับผมพี่น้องฮะนี่ครับคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ผมตอนนี้ก็คือมี คนเข้าชมนะผมก็คือ961วิวแชร์6ครั้งนะผมนี่หัวใจ134นะผมโอ้โหพี่น้องฮะ <laughs> เป็นไงฮะเดี๋ยวเรามาดูครับผม ตรงนี้นะผมเครื่องมือผู้สร้างครับผมโปรโมทฮะ ตอนนี้ที่บ้านฝนตกนิดหน่อยนะผมก็เลยอาจจะทำให้เสียงไม่ค่อย ได้ยินเท่าไหร่ให้เปิดเสียงดังๆไว้นะครับพี่น้องฮะโอเคมาเมื่อเรามาที่คำว่าโปรโมทแล้วใช่ไหมเราเลื่อนขึ้นครับผมนี่ตรงนี้ครับผม เป้าหมายของผมคืออะไรนะ นี่ครับผมยอดเข้าชมวิดีโออ่ะครับนี่ คลิปเนี้ยผมได้ทำการโปรโมทนะ ก็คือ ผมไอ้นี่ไงแบบว่า คือมีน้องคนนึงคอมเมนต์มาผมว่าให้ทำการสอนแบบละเอียดหน่อยแล้วคลิปก่อนหน้านั้นผมก็ให้ดูแล้วผม30 บาทครับผมระยะเวลา1วันนะฮะแล้วก็ยอดวิว ก็นี่ครับผมตามที่เห็นเลยนะ661นี่ครับผม หัวใจแชร์คอมเมนต์อะไรต่างๆนานาแบบนี้ครับผม ตรงนี้สามารถดูได้ด้วยนะว่ามีเพศชายหรือว่าเพศหญิงมากกว่าของผมก็คือมีผู้ชายมากกว่าเนาะอายุระหว่าง18ถึง24ครับผม เนี่ยผมในจุดนี้คุณพึงพอใจมากเท่าไหร่เราก็กดได้เลยนะอันนี้ไม่มีอะไรติดขัดเงินของเราจำนวนเงินก็ได้ใช้หมดแล้วเราก็กด5ดาวไปเลยได้เลยนะผมแต่ถ้าอย่างเช่นเงินของเราไม่ได้ใช้หมดเราก็กด1ดาว2ดาวอะไรแบบนี้แล้วก็เขียนไปได้เลยนะ ตรงนี้เขาจะมีหัวข้อเลือกครับผมว่านี่ไง ไม่ค่อยตอบโต้อะไรก็คือแบบว่าไม่ค่อยคอมเมนต์ไม่ค่อยกดหัวใจเราก็แจ้งได้ครับผมงบประมาณก็คือเงินของเราไม่ถูกใช้หมดอะไรต่างๆแบบเนี้ยนี่ครับผมก็ลองส่งไปดูนะผม ของผมก็คือตรงเป๊ะนะผมถ้าคลิปไหนที่ผมโปรโมทแล้วไม่มีปัญหาอะไรผมก็จะไม่รายงานนะผมแต่คลิปเนี้ยนี่ครับผม ก็ใช้ตังค์ไม่หมดใช่ไหมผมก็ได้กดไปอยู่นะแล้วก็ มันก็เหลือ3 บาทของผมให้ในคลิปถัดไปครับก็คือเราไม่ต้องเติมเงินครบนะผมโอเคมาในช่วงตอบคำถามครับผมเดี๋ยวเราตอบคำถามก่อนนะโอ้ โหคนนี้บอกว่าเติมเพจ Free Fire ผมโดนโกงนะฮะ <laughs> มาคอมเมนต์ในของไอ้นี่นะครับผม ถอนเงิน จากการโปรโมททำอย่างไรคะโอ้โหอันนี้คือไม่คือถ้าอย่างเช่นผม ถอนไม่ได้แล้วนะถอนหรือถอนครับผมคือถอนไม่ได้ครับผมคลิปไหนที่เราโปรโมทก็คือถ้าคลิปนั้นไม่อนุมัติเราก็ไปโปรโมทคลิปถัดไปครับผม คนนี้บอกว่าบางคลิปไม่ขึ้นโปรโมทครับผมมันคืออะไรแบบนี้ก็คือคลิปถ้าเราอัปเดตตอนนี้ก็คือยังไม่ขึ้นคำว่าโปรโมทนะผมให้เรารอไป 5-10 นาทีนะผมแล้วมันจะขึ้นคำว่าโปรโมทนะผมแต่ถ้าคลิปนั้นไม่ขึ้นการโปรโมทก็คือคลิปนั้นไม่สามารถโปรโมทได้เอง ได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมสรุปคือ30 บาทได้661วิว30 บาทนะฮะ30 หาร 661 ดูซิโอ้โหคือแบบ1วิวแทบไม่ถึง1 บาทนะครับนะฮะดูครับผมโอเค ท้ายที่สุดนี้ผมก็หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ